สำหรับเมื่อวานนี้นะครับผมปฏิบัติภารกิจอยู่ที่แม่สอด ก็รับทราบ <coughs> ข่าวจากสื่อมวลชน เนื่องจากอยู่ที่แม่สอดผมก็เลยประสานงานมาที่คุณสุเทพนะครับซึ่งท่านก็เลยได้ประสานงานไปยังอธิบดีธาริศนะครับ ผมเรียนเพื่อไม่ให้พี่น้องประชาชนเกิดความสับสน เพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยในการแถลงข่าวของอธิบดี อธิบดีนั้น ลงลึกลงไปในเนื้อหาสาระ <coughs> ของข้อกล่าวหา แล้วก็พูดถึงเหตุการณ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แล้วผมเห็นว่าเป็นการแถลงซึ่งไม่ครบถ้วน ทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยอาจจะเกิดความเข้าใจผิด ผมเรียนว่า เรื่องนี้ ผมและคุณสุเทพ ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะนายกรัฐมนตรี กับรองนายกรัฐมนตรีในขณะนั้น ซึ่งได้เกิดการชุมนุม ของประชาชนจำนวนหนึ่ง รัฐบาลในขณะนั้นก็จึงได้ มีการดำเนินการทางกฎหมาย โดยการขออำนาจศาล เช่นเดียวกับผู้ชุมนุม ที่ขอให้ศาลได้ให้ความคุ้มครอง ซึ่งในทุกกรณีที่ไปถึงศาล ศาลได้วินิจฉัยว่าการชุมนุมในขณะนั้นเป็นการชุมนุมที่เกินเลยขอบเขตของรัฐธรรมนูญและไม่ชอบด้วยกฎหมาย ผมและคุณสุเทพในฐานะนายก และรองนายกรัฐมนตรี จึงได้มีหน้าที่ ในการที่จะรักษาความสงบเรียบร้อย ในบ้านเมือง และก็ต้องนำบ้านเมืองกลับเข้าสู่ภาวะปกติ และเมื่อสถานการณ์ลุกลามก็ได้มีการประกาศภาวะฉุกเฉิน ซึ่งก็ทำให้การบังคับบัญชาการปฏิบัติงานเนี่ยเป็นไปตามโครงสร้างที่กฎหมายกำหนดเอาไว้ ใน กฎหมายการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน นโยบายที่เรามอบ ให้กับผู้ปฏิบัติและเจ้าหน้าที่ทุกคนก็มีความชัดเจน คือไม่มีการเข้าไปสลายการชุมนุม และให้ปฏิบัติงานโดยหลีกเลี่ยง ความเสี่ยงต่อการจะเกิดการสูญเสียของชีวิตของพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นกลุ่มใด ก็ตาม ที่จริงคุณธาริศจะทราบดี เพราะคุณธาริศก็เป็นคนหนึ่งที่รับมอบนโยบายนี้และเป็นกรรมการสอชอยู่ด้วย เหตุการณ์ที่เกิดที่เป็นที่มาของคดีนี้ เกิดขึ้นเมื่อ ทางสอช ได้มีแนวทางของการปิดล้อมการชุมนุม ไม่ได้เข้าไปสลายการชุมนุมแต่เป็นการปิดล้อมเพื่อไม่ให้คนเข้าไป ในพื้นที่การชุมนุมมีการตั้งด่านมีการออกประกาศเตือน ใน <coughs> คืนที่เกิดเหตุเนี่ย เมื่อมีการตั้งด่านอยู่ มีรถตู้ พยายามที่จะฝ่าด่านเข้ามา แล้วก็เกิดการยิง คุณพันคำกองซึ่งเป็นผู้เสียชีวิตในคดีนี้ อยู่ในบริเวณนั้น วิ่งออกมาดูเหตุการณ์ แล้วก็เสียชีวิต จากกระสุนซึ่งศาล ได้มีคำสั่งในเบื้องต้นว่าเป็นกระสุนที่ใช้ในราชการทหาร นี่คือข้อเท็จจริงทั้งหมดในคดี นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าประชาชนถ้าทราบข้อเท็จจริงตรงนี้ก็คงจะพอมองออกว่ากรณีนี้เป็นกรณีที่มีการฆาตกรรมโดยเจตนาหรือไม่อย่างไร ไม่นับไปถึงว่าผู้ใดจะต้องไปเกี่ยวข้องบ้าง แต่ว่าไม่ว่ากรณีจะเป็นอย่างไรก็ตามนะครับ ผมกับคุณสุเทพเนี่ย ตั้งแต่วันที่เป็นนายกและรองนายก ยืนยันว่าไม่มีใครในประเทศนี้อยู่เหนือกฎหมาย เราเปิดโอกาสให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ดำเนินการตามกระบวนการยุติธรรม ซึ่งผมและคุณสุเทพยอมรับกระบวนการยุติธรรมของไทย และ ยังได้มีการตั้งคณะกรรมการอิสระเพื่อมาสอบสวนเหตุการณ์ต่างๆด้วย ซึ่งก็เป็นที่ทราบกันดีว่า ได้มีรายงานสรุปออกมาว่าการชุมนุมที่เกิดขึ้นก็ไม่ใช่เป็นการชุมนุมปกติธรรมดา แต่มีผู้ติดอาวุธ แฝงตัวอยู่ แล้วก็ได้เป็นผู้ที่มีการดำเนินการในการก่อการร้าย ซึ่งทางกรมสอบสวนคดีพิเศษก็ได้ดำเนินคดีกับคนจำนวนมากในข้อหาก่อการร้ายไปแล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อกรมสอบสวนคดีพิเศษเดินในแนวทางนี้มีความเห็นเช่นนี้ แล้วก็ออก จะเรียกว่าหมายเรียกหรือหนังสือเชิญก็ตามนะครับ ผมกับคุณสุเทพก็ให้ความร่วมมือ แล้วก็จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเพราะนั่นคือจุดยืนของเรานะครับ ไม่หนีไปไหน และยอมรับ กระบวนการยุติธรรมและจะใช้สิทธิ ทางกฎหมายตามกระบวนการยุติธรรม ไม่มีอะไรนอกเหนือไปจากนั้น บังเอิญว่าในวันที่ สิบสอง นะครับเป็นวันที่ผม จะเดินทางกลับมาถึงกรุงเทพเนื่องจากมีกำหนดการเดินทางไปต่างประเทศล่วงหน้านะครับ และโดยที่ในวันที่สิบสาม เป็นวันที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ ได้เชิญผมไป ให้ถ้อยคำ ในคดีเรื่องของเงินบริจาคหรือสิ่งของบริจาคในช่วงน้ำท่วมของพรรคประชาธิปัตย์ และผมก็ได้ประสานงานไปยังกรมสอบสวนคดีพิเศษอยู่แล้ว ว่าผมทราบว่ากรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ย มีเรื่องที่จะตั้งข้อหาเชิญผมให้ถ้อยคำหลายคดี ผมว่าเพื่อประหยัดเวลาเนี่ย มีกี่คดีก็ขอให้เชิญผมไปในวันที่สิบสามนั่นแหละ นะครับวันนั้นเมื่อสักครู่ก็ได้แจ้งกับทางเจ้าหน้าที่ที่เดินทางมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่า วันที่สิบสามเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ผมกับคุณสุเทพก็จะเดินทางไปเพื่อรับทราบข้อกล่าวหา นะครับและหลังจากนั้นผมก็จะได้ให้ถ้อยคำในคดีต่างๆที่กรมสอบสวนคดีพิเศษต้องการให้ผมไปให้ถ้อยคำนะซึ่งความจริงก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับเพราะว่าผมไปให้ถ้อยคำกับกรมสอบสวนคดีพิเศษมาแล้ว นะเพราะฉะนั้นอยากจะให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจถึงที่มาที่ไปของคดีนี้ นะครับและก็รับทราบว่าผมกับคุณสุเทพนั้นเดินหน้าในการใช้สิทธิ์ของเราในกระบวนการยุติธรรม นะครับแล้วก็ไม่มีประเด็นที่จะต้องมาวิตกกังวลว่าพวกผมนั้นจะไม่ร่วมมือกับกระบวนการยุติธรรมของไทย นะครับไม่หลบหนีไปไหน แล้วก็จะต่อสู้ตามกระบวนการตามสิทธิที่เรามีในทางกฎหมายนะครับ แต่ว่าผมขอเรียนนะครับว่า เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ย ไม่ไม่น่าแปลกใจนะครับ เพราะว่า ตั้งแต่ต้นปีนี้มาแล้วครับ ที่มันมีการส่งสัญญาณมาถึงผม โดยตรงและโดยอ้อม ว่าจะต้องมีการดำเนินการกับผมกับคุณสุเทพ ในลักษณะที่ สอบถามว่าผมกับคุณสุเทพ จะคิดอย่างไรกับการออกกฎหมายนิรโทษกรรม มีหลายช่องทางมีหลายบุคคลครับซึ่งได้ติดต่อประสานงานส่งสัญญาณมาอย่างนี้มาโดยตลอด เพราะฉะนั้นเราก็ทราบครับว่า ตราบเท่าที่ ผมกับคุณสุเทพยังยืนยัน ว่าเราต้องการให้บ้านเมือง ระบบกฎหมายความถูกต้องมาก่อนเนี่ย ความพยายามในการที่จะดำเนินการกับผมกับคุณสุเทพเพื่อนำไปใช้ ในทางการเมืองเพื่อการต่อรองอะไรก็คงจะดำเนินต่อไป และผมก็ขอตั้งข้อสังเกตว่าถ้อยแถลงของอธิบดีเมื่อวานนี้ แทบจะล้อถ้อยคำมาจากรองนายกเฉลิมคำต่อคำ ทั้งในแง่ ข้อกฎหมาย ตามความรู้ความเข้าใจของคุณเฉลิม ทั้งในแง่ของการสรุปข้อเท็จจริงในเหตุการณ์ นะครับ กล่าวได้ว่ามีธงล่วงหน้ากันมาอย่างที่คุณสุเทพได้กล่าวไปแล้ว นะฮะตั้งแต่ร้อยตำรวจเอกเฉลิมมาจนถึงมวลชนกลุ่มคนเสื้อแดง ลูกคู่หางเครื่องอย่างมติชนข่าวสดก็เขียนล่วงหน้าอย่างนี้มาโดยตลอด นะครับพวกผมก็เข้าใจดีว่านี่เป็นกระบวนการที่จะต้องดำเนินไป ผมไม่มีอะไรนอกจากจะฝากบอกกลับไปยัง คนที่คิดเรื่องนี้ วางแผนเรื่องนี้และคนที่คิดว่าในที่สุด จะได้ประโยชน์จากเรื่องนี้ ว่าที่ท่านทำทั้งหมดเนี่ยไม่มีผลแล้วครับ เพราะอย่างไรผมกับคุณสุเทพ ก็ไม่ไปสนใจในการที่จะไปต่อรอง ผลประโยชน์ในเรื่องคดีความใดๆทั้งสิ้น เรายืนยันว่าคนผิดต้องรับผิด เรายืนยันว่ากระบวนการของการปรองดองที่แท้จริงต้องเกิดขึ้นจากการแสวงหาข้อเท็จจริงความรับผิดชอบ และไม่มีเหตุผลใดๆที่จะเอาสิ่งเหล่านี้มาแลกเปลี่ยนกับการล้างผิดให้กับคนโกงชาติโกงแผ่นดิน ถ้าแม้ในที่สุดกระบวนการยุติธรรมจะตัดสินว่าผมและคุณสุเทพผิด ต้องรับโทษ จะประหารชีวิตหรือจะติดคุก พวกผมก็เคารพและจะยอมทำตามนั้นแต่จะไม่ยอมให้มีการล้างผิดคนโกง โกงชาติโกงแผ่นดินโดยเด็ดขาด เพราะฉะนั้นผมยืนยันครับว่าที่ทำอยู่ทั้งหมด มีที่มาที่ไปทางการเมือง และพวกผมก็จะต่อสู้ตามวิถีทางในกรอบของกฎหมายจนถึงที่สุด เพราะสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราต้องยึดเอาความถูกต้องของประเทศชาติบ้านเมืองและต้องรักษากฎหมายของบ้านเมืองระบบของบ้านเมืองเอาไว้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้น ก็เรียนให้ทราบว่าวันที่สิบสามพวกผมสองคนก็จะไปรับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็เข้าสู่กระบวนการในการต่อสู้ทางกฎหมายต่อไปครับ ขอบคุณครับ